ควรทำไมเราก็ดูแลตัวเองด้วยเนาะ เป็นเรื่อง
วันนี้เก็บ
นกข้างนอกอะไร
เก็บภาพน้องใบบัวมาฝากค่ะ
ไหนบ่
วันนี้เรามาเยี่ยมยายทวดค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านสวนนะคะ ห่างกันไม่เท่าไหร่ค่ะ
ก็แล้วแต่เนาะแกจะ กะเกณฑ์ก็บ่ได้เนาะ
มี มีน้องใบบัวด้วยเอาใบบัวร้องเพลงให้ฟังหน่อย
แล้วแต่ นั่น
ใบบัวใบบัว
ทีแรกก็ว่าจะเป็นแบบนู้นแบบนี้มันก็ไม่เป็นแบบนั้นเนาะ
ขอขอเพลงหน่อย
ทีแรกเอาถ้าเรียนป่านนี้ไป
เอาทักกันหน่อยเร็ว
เรียนอยู่นั่นก็ สองสามปีก็
มองมองกล้องมองกล้อง
ทำมาสามมันก็มาเป็น
อ่า
ต้องทำหมันมาก่อน
แบบนี้
เอา
ป้าบอกว่าให้ทำหมัน
แม่นว่า เรียนได้ก็เออ
เรียนแบบเรียนไปยุ่งกับลูก
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ไปเปิดหูเปิดตาเนาะ
อ๋อทักทายกันเหรอ
ทำนั่นแล้ว
จะไปหากินได้อย่างไรยังไม่แต่งนะกันไอ้บุญ
แน่มาแล้ว ขออีก ขออีก
ถ้าทำหมันให้มาเป็นคนทีนี้ถ้าไม่ทำ
นี่แหละ
นั่นแน่ ขออีก ขออีก
ร้องเพลงใส่
โอ้โห เขารู้ค่ะ เขาชอบคนเยอะๆ เขาชอบ เดี๋ยวเขาก็ร้องเพลงให้ฟัง
ปัญหาก็แม่เป็น
อารมณ์ดี
ขอเพลงหน่อย
เป็นลูกคนทำ
เพราะว่าตอนเช้าๆมันก็เย็นอยู่
เย็นวะ
อากาศเย็นตอน
เช้าเย็นอากาศดี
แล้วแต่ตอนเย็นเนี่ยอากาศร้อน
ออกมาฮอด
ใกล้สงกรานต์เนี่ยอากาศ
แต่พ่อแต่ก็ท่านดอก
เป็นยังบุญเขามีน้ำอาบ
เนี่ย
ต้องลองใช้หน่อยไงแล้ว
มีคนใหม่อยู่
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่สองคนแล้ว
<laughs> ร้องแล้วค่ะ
คนนี้รู้เรื่องแบบ มันจะความหมดแล้ว มันเป็นเรียนการเฮ็ดตะกอน
ฮันแน่ ขออีก ขออีก
ที่ตัวนั้นเลยว่าห้องเนาะตัวนั้นห้องเลี้ยคือกัน
เขาก็อยากรบกวนลูก
ห้องทำน้องเดียวกันละหัก
ถ้าเราพร้อมอ่ะ
หักเสียงคอย
เรา เราจะรบกวนทำไมเราก็ดูแลตัวเองใช่เนาะ
วันนี้เก็บ
นกข้างนอกอะไร
เก็บภาพน้องใบบัวมาฝากค่ะ
ไหนบ่
นกกระจอกนกอะไร
ถ้าเรา
น้องกำลังโชว์
หลายนกที่เขามาอยู่โฮมเนี่ยหลาย
ยิ่งเราถ่ายกล้องเลยโชว์ใหญ่เลยค่ะ
ทางเสียกับห้อง
อันแน่ หันมามองด้วย
เป็นว่าอันเท่านี้เป็นบ่ล่ะ
<laughs> เก่งจังเลย อ๋อ อันนี้น้องนับทอง นี่น้องใบบัวค่ะ น้องใบบัวชอบโชว์ แต่นับนับทองตื่นกล้อง
อากาศร้อนร้อนก็ได้กินหัวใจที่เราด้วยนะ
ตรงนี้เป็นชวนชมทั้งหมดเลยค่ะ สีขาวจะสวยมากเลยค่ะทุกคน เด่นด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีกระถางเดียวที่เป็นสีขาว เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ เขาจะดูเด่นเลยค่ะ เพราะว่าเขาสีขาวอยู่กระถางเดียว ต้นเดียว อันนี้ก็สวยค่ะ บ้านสวนเจออะไรสวยๆงามๆก็จะเก็บมาฝากนะคะ ต้นนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน
ต้องมาดู
น้าเขาเลี้ยงชวนชมไว้ค่ะ
หมอเขาจะ แล้วใส่โรคโควิด เขาจะให้เราเข้าประเทศ นี่ผมคิดว่าถ้า
นี่เริ่มเริ่มมีฝักแล้วค่ะ
ปีสุดท้ายมันจะได้ไป ครับผมก็รู้ว่าสถานการณ์
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ